สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุด cz แบบดีด ออกนะครับ เสื้อยี่สิบห้ามิลลำสิบห้ามิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ ร่องดีดปอก พร้อมครอบไก่อลูทรงซิ่งสีเงินนะครับ แกะลายกันลื่นหน้าหลัง ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นท้ายทรง ท้ายพับทรงหลังอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือกสามทรงนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.